สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในฟีฟ่าโมบายครับเป็นคลิปที่สองของช่องครับผม แล้วก็ ผมเนี่ย อยู่ในซีรีส์ใหม่นะครับผม ทีมตะลุยแรง จะเป็นทีมอะไรก็ได้เช่นพวกทีมชาติหรือว่าทีมในพวกลีกก็ได้ วันนี้จะ เป็นแมนซิตี้ก่อนเลยครับผม เราจะมา ตะลุยแรงครับผม เล่นสักตาหนึ่ง แล้วก็ใครอยากให้ทำทีมอะไรขอมาได้ในคอมเมนต์แต่ว่าทีมหน้าผมอาจจะทำเป็นลิเวอร์พูลนะครับผม หรือว่าทีมชาติอะไรก็ได้นะครับผม ผมอาจจะทำนะ สำหรับ อี พี ที่สองนะ และอีกแรกก็จะทำเป็นแมนซิตี้ก่อนแล้วกัน ก็ผมก็ซื้อฟูลซื้อซื้อแบบตัวละครใน ทีมนี้มาตั้งแต่นานแล้วนะครับผม ก็วันนี้เพิ่งจะเล่นมาทำคลิป ก็ตอน หลายวันก่อนไม่ว่างครับหายไปตั้งหลายวันเลย เน็ตปิงครับ แป๊บนึง จังหวะนี้ครับ ทีมนี้เราเจอกับทีมแมนยูนะ ก็น่าจะตึงอยู่แหละครับ เราใช้เป็นทีมแมนซิตี้ครับ มาคาร์เกอร์ ไอ้อุ้ยเกือบแล้วเกือบ เกิด โดนจิ้มครับ ออกข้ามไปก่อนวอลเกอร์ ขึ้นมา เอิม จักจักมาเล็ด แล้วจังหวะนี้ยกให้ฮาแลนด์ไม่ได้โขก บอยเสาไกลจัดลูก อู้หักเกิน หักเกินครับลูกนี้ ผมหักเกินอ่ะผมว่าผมหักเกินอ่ะ แล้ว เข้ากลางมา ขึ้นหลังว่ะ ลิเส้นกลับไป อืมจุดได้ ว่าฮาแลนด์เนี่ยค่อนข้างโกงแล้วผมเพิ่งได้เดอะบอยใหม่นะเข้าเคมมาก็ได้เลยไม่รู้มันเป็นอะไรนะ ไปแจกร้อยสิบสองหรือเปล่าไม่รู้มันแจกเดอะบอยหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหโดนยัดเสาแรกโอ้เราเสาสองพูดผิดครับขอโทษกราบขออภัย จังหวะนี้โอ้โดนยัดเสาสอง โป้งแล้วแปะโอ้โห ยัดเสาสองคมคม เอาไหม ดูดิคาร์เกอร์เกอร์ทุบ ขึ้นมาก่อนนะไปไม่ได้ โกเมส โกเด้นพลิก อุ้ยอุ้ยจาน ไปไม่ได้ครับ เข้ากลางมา อูเบนดิอาส ใช่ไหมอืมไม่ได้ คุณดูกันไป หาเล่นนะ เล่นหลบหนึ่งทีหลบสองคน หลบสามคนแล้วยัดเรียบร้อยหาเล่นโอ้โห หลบสามครับ หลบหนึ่งหลบไปเรื่อยๆแล้วเห็นโล่งๆก็ซัดด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดเลยครับ เข้าไปเลย ฝั่งเขาเป็น คนที่โหดอยู่นะผมว่าโอเคชนเอ้ยจานจาน จานจานเอาผมล้มนะจาน เออเอาผมเล่นเล่นผมล้มเลยนะจาน ใครมาไม่ไม่ รีบเกินไปนึกว่ามันจะเป็นลูกโขง โฟเดนต้องมาตัด อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ตัวเปลี่ยนมานะครับผม ทีนี้แบนาโดไม่มีครับผม โตน ให้ดูเป็นดีอาร์ตให้เดอะบอยครับ ยิงออกมา มาที่โฟเดนโฟเดนหลบหนึ่งทีครับ ฮาเลน หลบหนึ่งทีโอ้โหโดนสไลด์ตัดไปก่อนแล้วเคลียร์เลยเหรอ เคลียร์เลยเหรอจาน พี่ชายพี่จะเคลียร์แบบนี้ไม่ได้เลย โอ้แล้วหมดเวลาเลยโอ้ หนึ่งหนึ่งครับครึ่งแรก ผ่านไปอย่างชิวๆครับ ครึ่งแรกก็หนึ่งหนึ่งครับ ไม่มีอะไรมากครับครึ่งแรกดีดออกมา จิ้มออกมา จิ้มออกไป มันจะแข่งกันจิ้มนี่ไง อะไรนะ อะไรครับปุ๊บ อะไรไปทีอุ้ยอุ้ยโดนตัดมาเลสได้บอล มีการมาเลส อะไรเข้าตำแหน่งนี้หาอุ้ย เปิดได้เปิดเสาสองอู้ล้ำหน้าจาน อืม ล้ำเยอะอยู่นะเนี่ย ได้โขก จะได้โขกแล้วมัน ที่จริงมันก็ต่อยนะ สั้นๆมอรินี่ออกข้างมา แล้วจังวันนี้ อืมไม่ได้ อืมไม่ได้ ก็ฉากมาครับ ให้ใครอ่ะ จะถามว่าให้ใครอะครับ โฟเดนมาครับ โฟเดนหลบอืมสวยจะจับ เอาหาเล่นเออ โอ้โหแล้วมันเคลียร์ทิ้งอีกแล้ว เคลียร์ทิ้งอีกแล้วครับจังหวะนี้ ซ้อมเยอะจังวะ ดูดิลงสวยๆดูกัน พี่กลบอีกเส้นเจ้านี้ยัดโบกโอ้โดนเซฟ โอ้ ยัดโบกครับ แต่เจ้านี้จอห์นสโตนไม่ได้โคกแล้วครับ โฟเดน อุ้ยม้วนสวย เสาสองเปิดขึ้นมาหาแลนด์ได้โคงยัดไม่ไม่ได้โคงครับ แหมมันเชียทิ้งมา เปเล่โดนลูเบนดิอาสซ้อนหลังเอาละ อืมมันหลบเก่งยังวะ โกมิดเปเล่ระวังเปเล่ มันโดนปะเนี่ย โดนไปอุ้ยชับพล เฮ้ยช่วยกันซ้อนหน่อยดิ โอ้ยโอ้ยเวอร์เยอะเวอร์เวอร์จัดทุกคน เวอร์เกิน เวอร์ เวอร์ เวอร์จัดอะ เอลิสัน เอลิสันเฮ้ย เดี๋ยวกัน ปาดให้มาจังหวะนี้มาเลส มาเลส โอ้โหโรนัลดินี่ตัด โคตรเวอร์ โคตรเวอร์เวอร์ เซฟยังไงวะน่ะ มันไม่เข้าเลยทุกคน มันเป็นไปได้จังไหน โอ้โห เป็นได้ได้ยังไงนะครับเนี่ย บอกเลยว่า สุดครับ คือเมื่อกี้พุ่งไปเซฟมาพุ่งไปควักมาได้ไง เราจะรู้จริงๆ ครับเกมต่อไปครับอีกสักเกมนึงนะก่อนจะ จบคลิปนี้ครับผม เกมนี้อีกเกมนึงครับ เจอกับทีมแมนซิตี้เหมือนกันแต่ ไม่น่าจะเจอ ไม่ไม่น่าจะมีใครทำแบบเรานะ มีอยู่แต่ว่า ในแรงเนี่ย เจอแรงพวกนี้ก็ น่าจะไม่ใช่แล้วแหละมีซาร่าฝั่งเขาอะ ซาร่ามาเต็มเลย นะครับเขาก็โอ้โห ไอ้กีเถอะ โดนหนักๆแน่นอนครับ ฝั่งเราเนี่ยโดนหนักๆแน่นอนเลย แต่เมื่อกี้คือดีอยู่ว่าฮาแลนด์มันยิงได้ เน็ต วอลเกอร์ วอลเกอร์ว่ะ ขายวอลเกอร์ เห็นหน้าแล้วเปิดโค้งๆมาฮาแลนด์โฉบมงไม่ได้ โอ้มันแบบมงไม่เต็มครับเมื่อกี้ใช่ไหมหรือว่ามันมันมงเต็มแต่มันมงมงไม่โดนนะ ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่ามงไม่เข้าแล้วกัน นะครับเดอะบอยดีดมา ดีดมา วินิซิอุสวินิซิอุสโอ้โหคายวอลเกอร์เอาไม่อยู่ แล้วมันเดือดละวินิซิอุสมันเดือดแล้วสาวๆมา รับสบายแล้ว เดอะบอย เบียดเบียดมาพลิกมาอุ้ยอุ้ยแรงเลยเน็ต ping เน็ต ping โอ้ยเน็ต ping เลยใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โอ้เน็ต ping อ่าเน็ต ping โอ้ นี่เลยครับเน็ตปิงเป็นเหตุนะโอ้ โดนหนึ่งศูนย์เลย เน็ตปิงครับจังหวะนี้อุ้ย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  ใจเย็นเด้อไอ้ เน็ตปิงอีกเด้อไอ้ ตอนโตน มันได้เปิดไหมอะ ยังไงอะ ชุบ เข้ากลางไป ฮะเลยครับ ลุกพลิกมา มาครับมาเลย เปิดมาเสาสองเดอะบอยได้โกย หนึ่งหนึ่งมาดิครับเดอะบอยครับจังหวะนี้มาดิครับอู้ มาเอ้ยเน็ตเอาอีกแล้ว เน็ตผมเอาอีกแล้วทุกคน เปิด เน็ตเน็ตเน็ตใจเย็นเด้อ เน็ตใจเย็นเด้อ ขอให้มันจบก่อนเน็ตใจเย็นเด้ออย่าเพิ่งมาตอนนี้เด้อ เพิ่งมาปิงตอนนี้เด้อจ้า เดอะบอยอุ้ยกับดักได้ เกิดถูเจอวีนิซิอุสลากอูมาดีครับ มาอีก คุณการจับลูกตบหนึ่งทีโอ อะไร แทงครับจังหวะนี้โอ้โหแทงออกข้างมาทางสวนแล้วเปิดเข้ากลางมาที่โฟเดนได้โขกสองหนึ่ง สองหนึ่ง โอ้โห มาดิครับ โฟเดนเต้นท่าอย่างเท่โอ้ย เอาเรื่อง เอาเหลืองเลยอ่ะเอาเหลืองเลย เอาเหลืองเลยอ่ะเอาเหลืองเลย บีบมา บีบนานเนี่ยมันตอกอีกแล้วมันตอกสดๆเสียบสดๆอีกแล้วทุกคน ชึบคุณกันโอเคหมดครึ่งแรกครับ สองหนึ่ง เรานำได้แล้วครึ่งหลังเหมือนเราจะได้เสียไป เริ่มมาแล้วผมก็เขินไปครับ เปลี่ยนเปลี่ยนทางอุ้ย มันเปลี่ยนทางมาเล่นทางนู้นแล้วบัดทุกคน ดูเป็นดีอุ้ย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 เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ได้โฉบคงครับแต่ไม่ตรงครับ ไม่ได้เปิดให้ให้ให้มาเกิดแล้ว เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ย โดนซะแล้วไง โดนซะแล้วไง ไงอืมโดนซะแล้วไง อืมโดนซะแล้ว เอาใหม่ครับ เกิดหลบ เห็นฮาแลนด์แล้วเปิดมาเรียบร้อยล่ะ โอ้ มันโหดจริงๆเลยฮาแลนด์เนี่ย ดูลูกนี้คือ เปิดมาปุ๊บมันมุดไปอยู่รูไหนแล้วมันโขกได้ไงวะ โคตรเวอร์เกมที่แล้ว อันมือประตูก็เวอร์เกมนี้กองหน้าก็เวอร์อะไรครับเนี่ย เว้ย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 ซาร่าซาร่าป่ะ อุ้ย ลงลงเลยว่ะ จะโดนกันว่ะ โดนกันว่ะทุกคน อืมแล้วว่าเกมนี้มันไม่ธรรมดาเลยว่ะมันยิงแรกกันว่ะ หรือว่าเปิดมาอืมมันไม่ถูกเลยว่ะบ่อยๆมันจะยิงแรกกันมาเหมือนเกมนี้จะยิงแรกกันมา อุ้ยอุ้ยจะระวังออกระวังออก นี่ดีดไม้มาเลสมาเลสไม่ถึงบอลว่ะออกไม่ได้ ดูนี่ที่ใช้มาที่แฮร์รี่เคน ขนาดนี้ ดีดไม้ใครวะนะโอเค บอลลงนิ่งๆ เอาเอาไม่มีใครด้วยมาเลส ไปครับไปเอง เห็นแล้ว เห็นแล้วเปิดมัน เรียบร้อยครับ ฮาแลนด์ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเข้าอีกแล้ว ฮาแลนด์เบอร์จริงกับจังหวะเอโอ้โหไม่มีใครหยุดพี่แกได้แล้ว ถ้าจะเก่งขนาดนี้นี่แบบ เออ ผมละท่อ อ๋อแล้วหยอดหยอดไก่เหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เราจะเล่นสูตรเหรอ เว้ยเว้ยเน็ตใครอ่ะ เน็ตใครเน็ตเขาใช่ไหมเคเน็ตเขาแหละ เล่นมาหน่อยผมอยากเล่นกับคนนะบอทไม่โหดเกินไม่อยากเล่น ถ้าถ้ามันเป็นบอทขึ้นมาผมผมยื้อเลยนะ ผมไม่เล่นนะโอเค เอา โอ้ เย่ โอ้เย่ เย่มากเลยแย่ ยื้อยื้อยื้อ บอทอะครับผมไม่อยากบุกบุกกับบอทอะเออ มันไม่หนุกอะ ผมจะลองบุกโชว์เลย บุกโชว์เลย บุกบอทโชว์บุกบอทโชว์ มันจะสกินแบบเนี้ยมันจะสกินแบบเนี้ยแหละบอทอะ เอาแล้วชิบหายแล้วบอทแม่ง สู้อย่างโหดเลยนะเฮ้ยทดหนึ่งทดหนึ่ง ทดหนึ่งนาทีมันมันมันคงไม่ยากหรอกมั้ง โอเคจบสี่สามครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมลาก่อนครับทุกคนจุ๊บว่า